คริสตจักรรักดั้งเดิมนะครับมูลนิธิรักทำดีรวมกับพี่น้องอีกหลายคริสตจักรเนี่ยเราจัดคริสต์มาสเป็นประจำทุกปีแล้วก็ปีนี้เราจัดเป็นปีที่สิบสำหรับพี่น้องคนไร้บ้านโดยเฉพาะ เป็นภาพที่ผมก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่เราได้มีโอกาสร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำให้คนที่เขายากไร้เนี่ยได้มีความสุขในวันคริสต์มาส คริสตจักรรักดั้งเดิมนะครับมูลนิธิรักทำดีรวมกับพี่น้องอีกหลายคริสตจักรเนี่ยเราจัดคริสต์มาสเป็นประจำทุกปีแล้วก็ปีนี้เราจัดเป็นปีที่สิบสำหรับพี่น้องคนไร้บ้านโดยเฉพาะนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพิเศษปีนี้เราเห็นว่ามีพี่น้องคนไร้บ้านเนี่ยมาจำนวนมากจริงๆนะครับก็จากที่เรานับเนี่ยก็ประมาณหกร้อยคนมาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็เราขอบคุณพระเจ้าที่ พี่น้องหลายคริสตจักรก็มารวมกันนะครับมาเป็นสิบองค์กรนะมี วาย ดับเบิลยู ซี เอ ก็มานะครับมาคริสตจักร ไอ ซี เอ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนมาหลายที่เลยครับมารวมกันในการจัดงานวันนี้เป็นเป็นภาพที่ผมก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่เราได้มีโอกาสร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำให้คนที่เขายากไร้เนี่ยได้มีความสุขในวันคริสต์มาส ก็อยากจะหนุนใจนะครับพี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะครับนี่เป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีนะช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยทั้งบรรยากาศทั้งความหมายของวันคริสต์มาสมันเอื้อต่อการที่เราจะมีโอกาสได้แบ่งปันข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับก็อยากจะหนุนใจนะอย่ามัวแต่กลัวอย่ามัวแต่อายแล้วก็หลบอยู่ มันไม่มีโอกาสไหนเหมาะไปกว่าโอกาสนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเชิญเพื่อนข้างบ้านเจอคนที่เรารักเราก็ใช้ช่วงเวลานี้แบ่งปันข่าวดีไปถึงพวกเขาครับ